สวัสดีครับวันนี้ครับเราจะพาทุกคนนะฮะไปรู้จักกับโหมดการเล่นใหม่นะฮะซึ่งก็คือโหมดแชมเปี้ยนลีกนั่นเองฮะโหมดนี้นะครับอัปเดตมาพร้อมกับแผนที่ใหม่ก็คือแผนที่ซอมบี้ซึ่งเราได้พูดกันไปแล้วนะฮะในคลิปที่แล้วนะฮะส่วนคลิปนี้ครับเราก็จะไปเจอกับโหมดที่ชื่อว่าแชมเปี้ยนลีกโหมดนี้ฮะ เป็นโหมดที่มีเวลาเปิดปิดในการเล่นนะครับใครที่จะเข้าไปเนี่ยฟันฝ่ากับโหมดนี้เนี่ยจะต้องเสียเงินนะฮะ 20,000 ทองนะครับหรือใช้เพชร20 เพชรนะฮะในการเข้าร่วมหรือถ้าใครมีตั๋วนะครับซึ่งตั๋วเนี่ยได้มานะครับจากการเล่นหรือว่าซื้อมาซึ่งจะมีจำกัดนะฮะต่อวันเนี่ยจะซื้อได้1ถึง10แล้วแต่เงื่อนไขในของแต่ละคนนะครับนะส่วนโหมดนี้นะฮะเปิดให้เล่นนะครับตอนช่วง6โมงถึง8โมงนะครับนี่คือช่วงที่1นะฮะส่วนช่วงที่2นะครับก็จะเป็นตอน10โมงถึงเที่ยงและช่วงที่3นะครับช่วงสุดท้ายนะครับก็คือตอน6โมงเย็นถึง4ทุ่มนะฮะจริงๆเนี่ยมันก็เรียกว่า4ทุ่มแล้วกันครับเพราะว่ามันเป็นเวลาที่ 21.59 ครับนะก็ขาดนาทีนึงคือ4ทุ่มนะฮะก็สำหรับโหมดนี้นะครับเล่นทำไมนะฮะจะบอกว่าโหมดนี้เนี่ยจบรอบเนี่ยเราจะได้ของรางวัลเป็นคริสตัลนะครับถ้าชนะเนี่ยได้20คริสตัลนะฮะส่วนคนที่แพ้นะครับจะได้คนละ10คริสตัลเท่านั้นนะฮะนะส่วนโหมดนี้นะครับก็จะมีการแข่งขันนะครับเก็บเป็นเหมือน ranking นะฮะก็คือถ้าเราชนะต่อเนื่องนะฮะเราก็จะได้ของรางวัลตามที่เขากำหนดไว้อย่าง2ชนะ2เกมรวดนะก็จะได้เป็นแพ็กเกจพรีเมียมนะฮะ3เกมก็จะเป็น 15,000 ทองนะครับ5เกมก็จะเป็น ตั๋วสุ่มนะฮะก็จะมีระดับไล่กันขึ้นมาซึ่งสามารถเช็คได้นะครับตอนที่เราเข้ามาสู่ในหน้าของการแข่งขันแบบแชมเปี้ยนลีกนะฮะ แล้วก็จะมีฮะที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่ ความสามารถสูงนะฮะสามารถชนะติดต่อกันได้เยอะเรื่อยๆนะครับก็จะมีเป็นเหมือนกับยศนะฮะหรือว่าป้ายเนี่ยติดบอกเอาไว้ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่แบบถาวรด้วยนะฮะว่าถ้าใครถึง50นะครับก็จะดูเท่ดูแปลกดูเก๋กว่าคนอื่นเขาเลยนะ สำหรับแชมเปี้ยนลีกนะครับเมื่อกี้เราบอกไว้แล้วนะฮะว่าจะต้องเข้าร่วมยังไงบ้างนะจะต้องใช้อะไรบ้างนะฮะและก็ที่สำคัญนะครับของรางวัลต่างๆนะฮะของผู้เข้าร่วมแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะ reset ทั้งหมดนะฮะในวันอังคารนะครับทุกๆวันอังคารเนี่ยก็จะ reset เริ่มใหม่หมดนะส่วนการเข้าแข่งขันนะฮะของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแผนที่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแต่ละวันนะฮะอย่างวันนี้ที่เราอัดกันเนี่ยก็จะเป็นของแผนที่อวกาศนะวันอื่นอาจจะเป็นแผนที่โลกหรือแผนที่ต่างๆนานานะฮะก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าระบบจะ random แผนที่อะไรมาให้เรานะครับส่วนที่สำคัญที่ควรจะต้องดูนะฮะก็สิทธิประโยชน์นะครับซึ่งอันนี้นะฮะจะเป็นสิทธิประโยชน์แบบพิเศษนะครับ จะไม่เหมือนกันในแต่ละวันและก็แต่ละช่วงเวลานะฮะเขาก็จะบอกนะครับว่าในช่วงเวลานั้นนี้เนี่ยจะมีสิทธิประโยชน์อะไรอย่างตอนนี้ที่เราเห็นกันนี่ก็จะมีรับโบนัสทองเพิ่มขึ้น 100% ถ้าชนะนะฮะหรือจะได้คะแนนอันดับเพิ่มขึ้น 200% ซึ่งที่เห็นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับแล้วก็คริสตัลที่ได้นะฮะเราสามารถนำมาซื้อของนะฮะในร้านค้าคริสตัลจะเป็นการ์ดคริสตัลหรือว่าเป็นเครื่องรางคริสตัลก็ได้นะฮะส่วนใครที่อยากจะรู้ครับว่าโหมดการเล่นแบบ แชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันต่างหรือว่ามันเหมือนกับโหมดการเล่นปกติยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสองสาวเขาเล่นกันดีกว่าครับว่าโหมดนี้เนี่ยมันสนุกหรือมันจะแตกต่างหรือมันจะตื่นเต้นท้าทายยังไงนะฮะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ
โอเค
ก็ กดเข้ามาค่ะ กดพร้อมค่ะ
เตรียม
คือถ้าเกิดใครที่แบบชอบใช้การ์ดนางฟ้าก็สามารถสุ่มเอาการ์ดได้นะ แล้วแต่
ใช่ค่ะ
เราจะรีบเล่นให้เพื่อนๆเห็นว่าโหมดนี้นะ เราก็เล่นยังไงอะไรอย่างนี้ ก็คือการเล่นเนี่ยเล่นปกติ เล่นเหมือนโหมดทั่วไปค่ะ ซึ่งอยู่ที่แผนที่นะ ว่าแผนแต่ละแผนที่เป็นยังไง
มาแล้วค่ะ
โอเค เราเลือกการ์ดก่อนค่ะ
ฮึบฮึบ
ไม่ยอมกดอ่ะ
<laughs>
ไม่ยอมกดกดให้เลยเห็นไหม
เอิ่ม
เฮ้ยมีคนเล่นทีมกับเรานะ ตอนนี้เราเจอผู้เล่นมี คุณโนวิปะโนวิแฟมิลี่กับ
อืม โนวิ ออฟันออฟัน
อีกคนนึงชื่ออะไรเอ่ย ออฟแฟนใช่ไหมโอเค เราได้ทอยก่อนนะ
สู้ๆค่ะสู้ๆโอ้โหแอนโดรเมดา
เราโชคดีมาก คือเอาจริงๆนะ คือแบบว่าเราแบบอยู่ในห้วงอากาศแห่งรักหรือเปล่า ไปอยู่ในห้วงอากาศแห่งรักอ่ะทอยไปได้แปะเลย ต้องบอกว่า
เป็นเลขมงคลมาก
เต่าเนี่ยค่ะ คุณเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้เต่าที่เทียนใช้อยู่เนี่ยมันเป็นตัวล่าสุดที่ทางทีมงานได้แอดมาให้คือตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษ
ใช่ ค่ะ
เพิ่มมาเยอะมากเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ยิ่งเราอัพเกรดเต็มเนี่ยก็ยิ่งแบบเพิ่มเยอะ แล้วส่วนจี้เครื่องรางนะคะ ต้องบอกว่าจี้ในส่วนของจี้เนี่ยมันมีความสามารถ
ใช
ของแต่ละตัวเนี่ยเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน
่ ค่ะ
ถ้าเราสามารถจัดเซต combo ได้เนี่ยจะดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ในส่วนของเซต combo เนี่ยจะมีอะไรเนี่ยไว้คราวหน้า
อุบอิบไว้ก่อน
น่ะนิดนึง วันนี้เรามีตังเราสวย เราถล่มค่ะ
<laughs> มั่นใจค่ะ
วันนี้เรา tag team นะ
ค่ะ
วันนี้เราเล่นทีมแล้วเมื่อครั้งแล้วเราไม่ได้เล่นทีมนะ โหมดซอมบี้เราไม่เล่นทีมโหมดนี้เราต้องเล่นทีมละ เราต้องต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะ
ใช่ เราต้องสู้ๆ
นิดนึงนิดนึง
<laughs>
ในโหมดนี้นะคะจะมีหลุมดำด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใครที่แบบเคยเล่นแล้วจะรู้ว่าโหมดนี้นะเล่นยังไง ก็คือโหมดอากาศเนี่ยจะมีห้วงอากาศดำเนี่ยที่เราสามารถวาร์ปไปอีกที่หนึ่งได้ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยบอกเลยว่าสนุกมากต้องลอง
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะเล่นแต่แบบแผนที่โลกมากไปเบื่อเบื่อเบื่อแล้วก็หัดลองเล่นแบบแผนที่ใหม่ๆดูเนาะ
ใช่ค่ะเออ โอ้โห
ไปค่ะไปอยู่ไปในห้วงอากาศแห่งรักนะคะ
โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ
งดไปค่ะสามตา
ครับ
ในห้องนี้รู้สึกจะมีแต่คนใช้การ์ด S card หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกจะรวยนะคะ
อืม
ของเราสองคนนี้ต้องขอบคุณทีมงานนะคะที่ให้เทมเรานะคะ ไม่งั้นเราก็คงจะแบบการ์ด
<laughs>
A ธรรมดา <laughs> คือทีมงานเนี่ย
คงสู้ไม่ได้
ใช่คงสู้ใครไม่ได้จริงๆ ต้องบอกว่าส่วนของการ์ดกับตัวไอ้เครื่องรางตรงเนี้ยช่วยได้จริงๆ
<laughs> ช่วยได้เยอะมากค่ะ
ใช่ ยิ่งใครทำ set combo ดียิ่งเจ๋งเลยนะ
ใช่ ชุบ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  อะเดะ
เขาจัดงานแฟนซี <laughs> จัดงานแล้วค่ะ
ออกแล้วค่ะ
ใครไปตกตรงไหนก็ระวังตัวให้ดีนะ อะไรอย่างนี้
จัดงานแฟนซี
ต้องบอกว่าตั้งแต่เล่นมานะเราชอบหลายแผนที่มากเลยนะ
ใช่
อย่างที่เราเล่นมาเราชอบซอมบี้ล่าสุด สนุกดี
อืม ค่ะ
เราอยากได้เมืองไหนคะคุณโซ
เอาเมืองที่คูณสองดีกว่าค่ะ
คุณสองเนาะโลก
ใช่
เราไปโลกละกันเผื่อเขาจะได้คูณ4
<laughs>
แล้วก็เสียวๆอยู่ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราสองคนอยู่ทีมสีฟ้านะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วผู้เล่นอื่นเนี่ยท่านผู้เล่นทางบ้านเนี่ยเล่นอยู่ทีมสีแดงนะ รู้สึกว่าทาง
รู้สึกลุ้น
สีแดงจะซื้อบ้านเยอะมากเลยอะ
ซื้ออย่างเยอะโอ้โห
น่ะ
โอ้โห
น่ะ หาตังมาให้ซื้อตาซื้อตาซื้อเลย
โอ้โหเครื่อง เครื่องรางช่วย <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมต้องบอกว่าเครื่องรางดี เขาเรียกว่าอะไรนะ มากับดวง <laughs> ความสวยช่วยไม่ได้ ดวงล้วนๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แค่ดวงเดี๋ยวต้องมีตังค์ด้วย
<laughs> ใช่
ในหมวดนี้นะคะ ถ้าเกิดเราชนะในหมวดนี้เราก็จะได้เป็น 20 คริสตัล แล้วก็
แพ้แล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราถ้าเกิดเราแพ้เราสองคนเราก็จะได้เป็น10
<laughs>
คริสตัลนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็โอเค ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดในหมวดนี้ถ้าเกิดใครที่ อยากลองเล่น
ค่ะ
ก็สามารถเล่น โดยการใช้ 20,000 ทองเข้าร่วมสนุกหรือเป็น 20 เพชร ถ้าเกิดใครมีที่
ใช่ค่ะ
ตั๋วของแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลย
ค่ะ
โอเค อย่างนี้เราสองคนก็ต้องขอไปก่อน มิโซะกับเพียนก็ ขอลาจบแค่นี้ละกัน ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวเราจะมารีวิวคลิป ของตัวเครื่องรางว่าถ้าจะทำจัด set combo เนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ
โอเค งั้นเราขอไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ